ที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ ยามาฮ่าฟีโน่ท่ออาร์มคาบูไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นท่ออาร์มนะครับคาบูไฟฟ้านะครับรถปี54นะครับ รถเครื่องเดิมๆนะครับคาบูเดิมนะครับ เครื่องเดินเบานิ่งๆเงียบๆนะครับ นี่ เครื่องเดินอยู่นะครับสตาร์ทอยู่นะครับ ชุดสีก็ประมาณนี้นะครับ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ฮะดูรอบๆคันนะครับภาษี66นะครับ รถใช้มือเดียวนะครับ ท่ออาร์มคาบูไฟฟ้านะครับ รถปี54ภาษี66นะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ แม่งโคตรเงียบเงียบสนิท ราคาขาย 15,900 บาทนะครับ 15,900 บาท ราคานี้พร้อมโอนเลยนะครับ โอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีเลยนะครับ 15,900 บาท ถ้าไปโอนเองลดได้นิดหน่อยนะครับ สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 สตางค์ไม่พอ ดาวได้ครับคันนี้นะครับ ไม่ต้องดาวเลยก็ได้นะครับ ปล่อยฟรีดาวให้ได้เลยนะครับ มีค่าโอนนิดหน่อยนะครับ สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับ ส่งเดือนไม่ถึงพันนะครับ 800 ฟรีดาวไปเลยปะปล่อยฟรีดาวไปเลยมา เปลี่ยนใจละ ฟรีดาวไปเลยครับ นี่ฟรีดาวไปเลย โอเคนะ